Bonjour tout le monde, bonjour mes amis. สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกๆคน เป็นยังไงกันบ้าง วันนี้สบายดีกันไหมจ๊ะ J'espère tout le monde va bien นะ พอดีวันนี้ เราพอดีขับรถมาข้างทางเห็นดอกไม้ดอกกุลิโกะนะเพื่อนๆ ที่นี่เขาเรียกดอก ก๊อกกุลิโกะนะเพื่อนๆ เป็นสีแดงนะเพื่อนๆ ก็อยู่ข้างทางเนี่ยในทุ่งหญ้านั่นแหละ ก็เลยอดใจไม่ไหวเก็บภาพมาให้เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆ ดูนี่เดี๋ยวเราจะซูมไปใกล้ๆเพื่อนๆดูนะ ดูดูดู ดูความสวยงามของดอกเขานะเพื่อนๆเห็นไหม เห็นดอกเขาไหมเพื่อนๆ ก็คือคล้ายๆกับพี่น้องกับดอกโอเปียมดอกฝิ่นบ้านเรานั่นแหละเพื่อนๆนะ ก็สวยมากเลย นี่ให้ดูเพื่อนๆดูใกล้ๆ ความงดงามของ เกสรของเขา บานรับอากาศร้อนที่จะมาถึง เห็นไหมเพื่อนๆ สวยมากๆเลย แล้วก็ มีบางดอกที่เริ่มแห้งเหี่ยวแล้วก็มีมีบางดอกที่เพิ่งออกก็มีเพื่อนๆเป็นแบบโอ้โหเยอะแยะมากเลยเพื่อนเห็นไหม แดงสุดลูกหูลูกตาเพื่อนๆเนี่ย แดงไปถึงตรงนู้นเลย เราก็ไม่อยากเข้าไปไกลมาก เพราะว่า ยิ่งเข้าไปก็กลัวจะไปเหยียบ ดอกไม้เขา แต่ทีนี้มันเป็นแบบว่าขึ้นเองตามธรรมชาตินะเพื่อนๆ C'est aujourd'hui les champs coquelicot เพื่อนอ่า au bord de la route. C'est vraiment magnifique นะ Je vous montrer euh, courte vidéo aujourd'hui. Regardez. Elle est magnifique. สวยงามมากๆเลย พอกีบเขาร่วงไปนะเพื่อนๆ พอกีบดอกเขาร่วงไปมันก็จะกลายเป็นแบบนี้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยก็กลายเป็นเนี่ยอันนี้คือดอกดอกในของเขามันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมอันนี้ร่วง อันนี้ร่วงไปแล้วนะเพื่อนๆเห็นไหมเขาจะเหมือนคล้ายๆ ดอกดอกโอเปียมเออ โอเค เห็นไหมเพื่อนๆเนาะ เก็บภาพมาฝากกัน เหมือน เขาเรียกไง นี่เอามุมนี้ เอามุมต่ำให้เพื่อนๆดูมั้ง ว้าว สวยมากๆเลย อ่า c'est joli. En plus aujourd'hui il fait beau. เพื่อนๆวันนี้อากาศดีมากๆนะเพื่อนๆเห็นไหมเราเอาอีกมุมหนึ่งให้เพื่อนๆดู เห็นไหม อันนี้ดอกเขา สวยๆ สวยจริงๆเพื่อนๆ ก็เดี๋ยววันไหนเรา ไปกินไอศครีมรสชาติ กอกกุลิโกนะ เราจะกินเผื่อเพื่อนๆ เราก็จะนึกถึงเพื่อนๆทุกๆคนเลย เห็นไหมเพื่อนๆ ดอกเขาก็จะแบบงดงามแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆ แล้วก็ดอกเขาจะมันๆ คล้ายๆ คล้ายๆผ้าไหมนะเพื่อนๆ นะ เราเราชอบมากเลยดอกกอกกุลิโกะเนี่ย ให้เพื่อนๆดูคิดถึง ดอกบัวบ้านเราเนาะ เห็นดอกไม้เยอะๆอย่างนี้แล้วนึกถึงดอกบัวแถวบ้านเรา แล้วก็บางที ดอกพวกนี้นะเพื่อนๆเขาก็เอามาทำไอศครีมนะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยรอบตัวเราก็เป็นดอก coquelicot หมดเลย เห็นไหมเพื่อน นี่อยู่ข้างๆทางนะเพื่อนๆเรายังเดี๋ยววันไหนเจอที่มันแดงมากนี้เดี๋ยวจะอัดอัดเก็บไว้ให้เพื่อนๆดูอีกเพราะบางดอกก็มีเป็นดอกที่แบบสีแดงเข้ม แล้วบางดอกก็เป็นดอกสีแดงอ่อนเห็นไหม อันนี้สีสีชมพูออกชมพูอ่อนๆ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม สวยมากๆเลยเพื่อนๆอยู่ตรงนี้แล้วไม่อยากไปไหนเลย อ่า J'espère que vous aimez อ่ะ mon vidéo นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรเกี่ยวกับทานการทำอาหารหรือทำกะปิปลาร้าอะไรวิดีโอที่เราเคยถ่ายไว้แล้วนะเพื่อนๆนะ ทิ้งคำถามไว้ได้เลยแล้วก็ถ้าเรามาตอบช้าไปเราก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยแล้วก็หรือใครอยากจะเป็นเป็นเพื่อนกับเราเข้ามาใน Facebook นะเพื่อนๆนะเพื่อนๆโอเคจ้ะก็เดี๋ยวเราจะพิมพ์ไว้ข้างล่างติดต่อกันนะเพื่อนๆโอเค Gros bisous à vous tous, prenez soin de vous, j'espère que on suit pour la prochaine vidéo แล้วก็ ยังไงก็รักษาสุขภาพนะเพื่อนๆนะ Gros bisous à vous tous จุ๊บจุ๊บจ้า Prenez soin de vous, bonne journée เจ้า